สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่สาขาสุราษฎร์ธานีเสรีไทยรถสวยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถมือสองไว้ใช้งานสักคันนะคะ บอกเลยว่าต้องห้ามพลาด วันนี้น้องเปรี้ยวพาทุกท่านมารับชมแล้วนะคะ มีรถเข้าใหม่เพียบเลยนะคะ รถเก๋งมีตั้งแต่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง จนถึงเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เลยนะคะ ลูกค้าอยากได้สเปคประมาณไหนก็สามารถสอบถามโดยตรงได้เลย หรือว่าพูดคุยเอกสารกันก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เบอร์นี้ลูกค้า add ไลน์ได้เลยนะคะ ส่งรูปภาพให้ดูเพิ่มเติมได้นะคะ สวัสดีคนดูด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องเปรี้ยวหน่อยนะคะ น้องเปรี้ยวอยู่ที่เสรีไทยสุราษฎร์ธานีนะคะ มีสาขากรุงเทพด้วยนะคะ อยู่ที่มีนบุรีหนองจอกนะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปดูรถเข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ อยากจะนำเสนอลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่า รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ Toyota วีออส กับปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาในส่วนของสีขาวสวยเดิมโรงงานนะคะ บอกเลยว่าสีเดิมๆโรงงานทั้งคันแล้วได้ปี สิบเก้า ด้วยนะคะ เป็นตัวมิดเลยลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะ สีขาวสวยๆ ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนถูกมากๆ ลูกค้ามีเงินเดือนแค่หมื่นเดียวลูกค้าก็สามารถเอาคันนี้ไปใช้งานได้เลยนะคะ ผ่อนถูกกับปี สิบเก้า นะคะ แล้วก็มีปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยเป็นสีทองเงินนะคะ ก็สามารถพูดคุยกันได้เลยนะคะ อยากได้สเปคไหนก็แจ้งได้นะคะสำหรับคันนี้นะ เป็น Toyota วีออส ปี สองพันสิบเก้า กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า และเป็นตัวมิดนะลูกค้านะ มาพร้อมสีขาวสวยเดิมโรงงานนะคะ รับประกันไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมและไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้บอกเลยว่ามาพร้อมดวงไฟโปรเจคเตอร์ทั้งสองข้างเลยนะคะ คาดด้วยไฟ daylight สวยๆนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ทั้งสองข้างเลย สวยเดิมโรงงานนะ กับสีขาวนะคะ แล้วก็มาพร้อมยางปีใหม่เลยค่ะ ทั้งสี่เส้นนะคะ ลูกค้าจะได้ยางปีใหม่เลยค่ะ ทั้งสี่เส้น มาพร้อมล้อแม็กเดิมๆโรงงานนะคะ ใครที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถพาช่างมาดูได้นะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับกระจกด้านข้างนะคะ คันนี้บอกเลยว่ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ ได้ไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ ติดในส่วนของฟิล์มนะคะ ฟิล์มใหม่เลย แล้วก็กระจกแท้ทุกบานนะคะ สวยเดิมโรงงาน อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูด้านในฝั่งนู้นนะลูกค้านะ ส่วนด้านหลังค่ะ อันนี้เป็นบั้นท้ายของเขานะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังด้วย ไฟเบรกไฟท้ายทุกอย่างนะคะ บอกเลยว่ายังใช้งานได้ปกตินะคะ ล้อสแปร์ต่างๆนะคะ มีมาให้พร้อมพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ให้ดูรอบๆคันเลย ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าค่ะ เพียงแค่ลูกค้ามีแหล่งที่มารายได้ที่สามารถตรวจสอบได้จริงนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลย ภายในสวยมากนะ บอกเลยว่า อันนี้รถล็อกนะคะ จะให้ดูด้านใน ต้องขออภัยด้วยให้ดูด้านด้านนอกก่อน ถ้าใครอยากดูด้านในนะ คอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้เลยกับปี สองพันสิบเก้า ภายในบอกเลยว่ามาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ได้หน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้สวยเลย คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำตัดกับสี pink gold นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะสำหรับ Toyota อัลติส นะคะ เราก็มีนะคะ มีทั้งปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ราคาเริ่มต้น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับอัลติสนะ ราคาเริ่มต้น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปี สิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี ก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็น หนึ่งจุดแปด ไฮบริด หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะ เราก็มีมาให้ครบเลยลูกค้า คันนี้นะเป็นโฉมหน้าเดิมโรงงานนะคะ Toyota อัลติส ปี สิบหก สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ได้โฉมหน้าสวยๆแบบนี้แล้วเป็นรถเกรด เอ นะ สีขาวสวยเดิมโรงงานนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นครบนะคะ ได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี ล้อแม็กเดิมๆโรงงานยางปีใหม่เลยนะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้ที่กระจกด้านข้าง สภาพภายใน คันนี้นะ เป็นสีเบจนะคะ เบาะหนังสีเบจสวยๆ สภาพเบาะคือเต่งตึงมากนะคะ นี่เลยขนาดเป็นรถปี สิบหก นะคะ เลขไมล์ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะคะ อยู่ประมาณแสนห้ากับปี สิบหก นะ เลขไมล์ถือว่าไม่ได้เยอะเลยลูกค้าค่ะ คอนโซลด้านหน้าสวยๆแบบนี้มาพร้อมระบบมันนวดนะ คอนโซลด้านหน้า ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบข้างเดียวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ Toyota อัลติส ด้านหลังนะ บอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะ สามารถติดตั้งในส่วนของคาร์ซีทได้ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นบั้นท้ายนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์หลังถึงสองตำแหน่งนะคะ คาดด้วยโครเมียมสวยๆ หรือลูกค้าท่านใดที่อยากได้เป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ น้องเปรี้ยวก็มีมาให้ นะคะ ท่านใดที่อยากได้โฉมหน้าใหม่นะคะ น้องเปรี้ยวก็มีมาให้กับคันนี้เลยลูกค้าค่ะ คันนี้จะเป็นในส่วนของ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้บอกเลยว่าวิ่งใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ ใครที่อยากได้อัลติสปีใหม่ไม่น้อยนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลย กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้น วิ่งใช้งานไปเพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ได้โฉมหน้าสวยๆแบบนี้เป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ โฉมหน้า Entry สีเทาเงิน ปี สองพันสิบเก้า กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี ค่าตัวของน้องนะคะ จะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ น้องเปรี้ยวให้ดูรอบๆคันเลยลูกค้าค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถปรึกษาหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เบอร์นี้ลูกค้า add ไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้ลูกค้า add ไลน์ได้เลยนะคะ สามารถพูดคุยกันก่อนได้หรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ให้ดูรอบๆคันเลยลูกค้าสวยๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าหรูหรามากๆนะคะ แล้วสีทองเงินด้วย นะคะ คันนี้ ด้านหลังนะคะ ภายในห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางนะคะ และอุปกรณ์ต่างๆ บอกเลยว่ามีมาให้ครบนะจ๊ะ ล้อสแปร์แม่แรงปัจเจต่างๆ มีมาให้ครบเดิมๆจากโรงงานเลยจ้ะพี่จ๋า สำหรับคันนี้นะ แล้วภายในบอกเลยว่าหรูหรามากๆ มาในส่วนของล้อแม็กทู เอ่อเบาะนะคะ สภาพตัวเบาะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีเทาตัดกับสีครีมนะคะ ติดตั้งคาร์ซีทได้ สาย belt ต่างๆ ยังมีให้ครบนะคะ สวยๆ กว้างขวางนะคะ ได้ เบาะ two-tone ด้วย นะคะ ในส่วนของ ระบบเปิดประตูนะคะ ลูกค้าจะได้ระบบเปิดประตูแบบ Smart Keyless นะคะ คันนี้ ห้องฝั่งคนขับนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction แบบข้างเดียวนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นระบบ manual เลยนะคะ มาพร้อมเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ เบาะสี two-tone ปี สองพันสิบเก้า ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี สวยๆ แบบนี้เลยลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะสีดำก็มีนะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบสีดำคันนี้บอกเลยว่ามีไฮบริดด้วยประหยัดน้ำมันแน่นอนลูกค้าค่ะ มีไฮบริดประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะคะ ได้เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ด้วย ลูกค้าดูโลโก้ของเขาด้านหน้านะ เป็นสีฟ้านะคะ ตัวไฮบริดโลโก้จะเป็นสีฟ้า ส่วนรุ่นอื่นๆที่ไม่มีไฮบริดนะคะ โลโก้ของเขาจะเป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะ แต่คันนี้มีไฮบริดนะคะ โลโก้ดวงไฟต่างๆ จะมีสีฟ้านะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเจ้าคันนี้นะ ปี สองพันยี่สิบ วิ่งใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลนะคะ สีดำสวยเดิมโรงงาน กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เป็นตัว Entry Hybrid นะลูกค้านะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้าด้านล่างลูกค้าสามารถไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะคะ กับปี สองพันยี่สิบ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใช้พลังงานแบตเตอรี่ควบคู่กับ อ่า พลังงานน้ำมันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะลูกค้านะ ได้ล้อแม็กด้วยนะคะ เดิมๆโรงงานยางปีใหม่เลยทั้งสี่เส้น แล้วเป็นตัวไฮบริดด้วยมาในส่วนของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะ สวยๆแบบนี้นะคะ ระบบเปิดประตูแบบ Smart Keyless นะคะ ให้ดูรอบๆคันเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ใครที่สนใจคันนี้นะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลังถึงสองจุดเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะเลย และอุปกรณ์ต่างๆนะคะ บอกเลยว่ามีมาให้ครบชุดนะคะ ล้อสแปร์อะไหล่ต่างๆ อันนี้มีมาให้ครบครบ ครบชุดนะ เดิมๆจากโรงงานเลยลูกค้าค่ะ ต่อไปนะไปดูในส่วนของภายในกันนะคะ คันนี้บอกเลยว่ามาพร้อมตัวเบาะที่เป็นสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้ติดตั้งคาร์ซีทได้ ใส่ belt ต่างๆมีมาให้พร้อมนะ และได้ตัวเบาะที่เป็นสีดำเบาะหนัง ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ เหมือนลูกค้าได้รถมือใหม่ป้ายแดงไปใช้งาน เน้นหัวน็อตเดิม เม็ดอาร์ตเดิมโรงงานนะคะ อยากดูจุดไหนพิเศษก็แจ้งได้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้ปุ่ม push start ด้วยนะคะ เป็นระบบปุ่ม push start เบรกมือไฟฟ้านะ พวงมาลัย multifunction สวยๆแบบนี้นะคะ ออปชั่นภายในนะคะ นี่เลย สอบถามกันได้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วสอบถามกันได้ย้ำสเปคคันนี้ให้อีกสักรอบหนึ่งนะคะ Toyota อัลติส ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นตัว Entry Hybrid หนึ่งจุดแปด นะคะ ลูกค้าค่ะ ปี สองพันยี่สิบ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวไฮไลท์ของเราก็มีลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะ จะเป็นในส่วนของ Toyota Corolla อัลติส หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ค่ะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่น จี อาร์ Sport นะ ออปชั่นครบนะคะ แต่งสเกิร์ตให้รอบคันนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกล้องมองหลัง เบรกมือไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen นะคะ กระจังด้านหน้ามีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเป็นตัวสปอร์ตนะ แต่งสเกิร์ตรอบคันเลยสวยเดิมโรงงานแบบนี้นะจ๊ะ กับราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ วิ่งใช้งานไปเพียง หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรค่ะคันนี้ วิ่งใช้งานไปเพียง หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะ ได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ด้วย โฉมหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ แต่งสเกิร์ตให้รอบคันเลย โฉมหน้าสวยๆแบบนี้แล้วแต่งสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ทั้งสองข้าง แต่งสเกิร์ตให้รอบคัน ได้ดวงไฟโปรเจคเตอร์ กระจังด้านหน้าสวยๆแบบนี้นะ แล้วมาพร้อมสีขาวมุกด้วย คันนี้ลูกค้าจะได้สีขาวมุก ล้อแม็ก two-tone เดิมๆจากโรงงานนะคะ ล้อแม็กสวยมาก ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ กระจกด้านข้างก็จะเป็นสีดำนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว ระบบเปิดประตูแบบ smart keyless เลยนะคะ ให้ดูรอบๆคันเลยลูกค้าสวยมากๆ คันนี้นะ ในส่วนของด้านหลังนะ ติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์มาให้แล้วค่ะ ติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์มาให้แล้วด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ถึงสองตำแหน่งนะคะ แล้วมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยคันนี้นะ เป็นรุ่น จี อาร์ Sport นะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังด้านหลังนะ บอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะ อุปกรณ์ต่างๆก็มีมาให้ครบชุดเลยนะจ๊ะ แม่แรงปัจจัยต่างๆนะคะ หัวนงหัวน็อตนะ เน้นเดิมๆโรงงานเลยนะจ๊ะภายในนะคะ คันนี้บอกเลยว่าลูกค้าจะได้ในส่วนของด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำ มีที่พักแขนมาให้ มีช่องใส่แก้วน้ำให้สองช่องนะคะ แล้วมีช่องแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ในส่วนของห้องฝั่งคนขับนะลูกค้านะคันนี้บอกเลยว่ามาพร้อมปุ่ม push start นะคะ ได้เบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะคะแถบประตูนะเป็นสีแดงตัดกับสีดำสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะคะ แล้วภายในได้พวงมาลัย multifunction ระบบปุ่ม push start นะคะ หน้าจอ touch screen แอร์ auto นะคะ แล้วเบรกมือไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะคันนี้เป็นรุ่น จี อาร์ Sport เลยนะคะ ภายในหรูหรามากๆนะคะน้องเปรี้ยวย้ำสเปคคันนี้ให้อีกสักรอบนะคะ Toyota อัลติส ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ